นอนหลับ ถึงคนเฝ้า นอนหลับ คืนสิพาไปหาหมอพี่น้อง นอนหลับสบายใจเฉิมเลย คุณย่า กินก๋วยจั๊บไปบุ เอาก๋วยจั๊บมาให้กินไปบุ สิบ่ายสองเดี๋ยวสิไปรับนี่นี่ มื้อแลงนี่นี่ก็จั่งสิมานอนนำ เมื่อคืนเพิ่นถามหาหลานหลานออกไปนอนบ้าน นอนเว้น ผู้ใดโทรมามีนวล แพ้บ่
บ่ เลย แม่ไปแล้ว สายนางเล่นละ เอออันนี้ละ สอบ
อาการ
แล้วแล้ว
อาการก็ดีขึ้นอยู่พี่น้อง
เออ
บ่เจ็บปานใด มื้ออื่น หมอนัดไป อุลตราซาวด์อีกที ว่า ไตลดหรือยัง หรือเป็นยังไง ช่วงแรงๆนั่นแหละ
ปกตินอนเนี่ยบ่ได้เนี่ย
ฮะ ธรรมดานอนหงายไม่ได้นะครับ
หงายไปสามมือแล้ว
แต่ตอนนี้นอนหงายได้กับ พลิกท่าพลิกทางได้ขาไขว่ห้าง สบายใจเฉิมได้แต่ลุกนั่งยังไม่ได้ยังเจ็บเสียดอยู่นะครับ
มันไปมันบ้านไหนนอน
อืม แต่พรุ่งนี้หมอจะอุลตราซาวด์ แม่นบ่
จักเพิ่นก็บ่ได้รู้
เออ ถ้าเพิ่นมึงอาการดีขึ้นเพิ่นนั่นนะ
เพิ่นก็ถามว่า
เป็นจั่งใด
นอนพลิกตัวได้บ่จ้ะ
พลิกตัวได้บ่อืม ก็บอกอาการเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็ถามอาการเองแหละพี่น้อง โอ้ยขี่รถแห้งแท้มีแต่ฝุ่น
แม่นบ่ ก็สิตามกำแพง
ธรรมดาย่าเลาสินอนนอนจั่งซี้บ่ได้เลย นี่ธรรมดานอน นอนหงาย นอนหงายตัวจั่งซี้บ่ได้
ข้างเดียวจั่งซี้
อืมมีแต่สินอนท่านี้เนาะป้านวลเนาะ
แม่น
ซุมื้อหงายอืมพลิกตัว
ทางนี้ได้ได้พลิกไปทางนี้ได้
อืม นี่เห็นบ่นอนหงายนอนนอนจนหลับว่ะ แต่ก่อนนอนบ่ได้ครับผม ขาแข็งก็แข็งแรง มีจะนั่งบ่ทันได้ปานใด
มันเฒ่าแล้วจ้ะ
ฮะ
มันเฒ่าอยู่
มันเฒ่าอยู่ อืมกินแล้วบ่ก๋วยจั๊บ
กินแล้ว
โอ้
กินหลายเติบเดะ
เออ แต่ว่ากินข้าวกินน้ำก็บ่ถิ้มข้าวถิ้มน้ำพี่น้อง
เบิ่งบ่กินข้าว
อืม บักส้มเขียวหวานกิน
กินได้
ขี้บ่ มื้อนี้บ่ทันขี้
บ่ขี้สองมื้อ
<coughs> บ่ขี้สองมื้อแล้ว อืม
แต่ว่าคันได้ขี้ก็ขี้หลาย
อืม ถ้าได้ขี้ขี้หลายครับผม
สามเที่ยว
อ่ะโอเค ถามข่าวถามข่าวย่า ลางเที่ยตาหน่อยก็บ่ได้ถ่าย เพราะว่าบ่มีคนอยู่นา
บ่ได้ไปเฝ้า
มีแต่แพรวาเข้ามายามมื้อแลง มื้อนี้เพิ่นก็สิมานอน
บ่ได้ไปเฮ็ดงาน
อืม นำย่านี่นี่ เทิง มื้อวานพาเข้าไปนอนอยู่นอกบ้าน เฮ้ยบ้านทุ่ง
บ้านทุ่งไห้ว่าซั้น
ไห้อยากเข้ามาหาย่าบัดนี้
ย่าก็บ่นอนเมื่อคืนนี้
อืม ย่าคิดฮอด
เห็นหลานไห้
อืม เป็นห่วงหลาน อ่ะโอเคพี่น้อง ครับผมไปก่อน สวัสดีครับ